ไลฟ์ก่อนไอ้เหี้ยเรียกคนก่อน
โอ้ย
จะได้เข้ามาดู YouTube
อยากทำไม
ได้เข้ามาดู YouTube
เราจะฟ้องร้องพี่
มึงจะฟ้องร้องอะไรกูจะมีอะไรให้มึง
จะฟ้อง ว่าพี่เล่นไฮโล
เฮียมันนั่งกูแชร์ไปด้วยเฮียอะไรมีคนแชร์บึ้มไอ้จัดล่าสุดดูเยอะชิบหาย
เยอะเยอะจัด
เยอะจัดอ่ะ
เยอะจัด บอกคนดูเยอะจัด
ทีมเกมจ้าทีมเกมจ้า
แล้วยิ่งไอ้ที่คุยเรื่องโควิดอะคราวที่แล้วอะที่ไลฟ์ที่สตูอะ
เอ้ยกูตก
ไอ้นั่นมันก็ดังนะไอ้แม็กอะ
แม็กไหนวะ
ไอ้อะไรวะชื่ออะไรวะไอ้ที่เครื่องเสียงอ่ะ
แม็ก
อ๋อไอ้หนึ่งมันมาไอ้นั่นนะคนดูเยอะอยู่นะ
มันดังใน YouTube อยู่แล้วไอ้ดังใน Facebook อ่ะเอ้ยมันไปฟีดไป ลุงลงได้ไงวะ
ใคร
เห็นมันลงไปงานวันเกิดลุง จัดที่ร้านลุงลงไงอย่าง
ใคร
หนึ่งอ่ะ มึงไม่รู้ข่าวเลยเหรอ
ไม่รู้เลยไม่เห็น
เออไปร้านลุงลงแล้วไอ้เหี้ยเขา มันไม่เหมือนตัวมึงน่าจะปั้นมันให้มันเป็นตัวนี่นะ
อะไร
ตัวแบบ ตัวฝืดอ่ะ คือมึงต้องมาทำเหี้ยอะไรแบบอะไรเงี้ยมันเป็นโจ๊กเกอร์ได้มันช่วยมึงได้เยอะนะคนดูแรกๆนะคนจะดูเหมือนว่ามาทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่ขำเลยน่ารำคาญอะไรเงี้ยแต่ไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ อืม อืม ตัวแบบขยันเล่นอ่ะขยันเล่นเรื่อยๆอะ
เออ ไปเรื่อยๆแบบมันตัวฝืดอ่ะเหมือนของเล่นมึงอ่ะ
เออ
โอ้
เนี่ยทำคลิปแกล้งมันมั่งหรือเปล่า
โอ้ ตายแล้ว
แล้วแม่งไปใส่เกงในอยู่กลางทางด่วนนั่นแหละ เราเสียค่าปรับหน่อยพันหนึ่ง
ดีครับ
กับพี่หม่ำอ่ะ
เออ
เราไปทิ้งแม่งอ่ะ แกล้งถ่ายคอนเทนต์ในรถแล้วเหลือเกงในตัวเดียวแล้วให้มันลงรถอ่ะแล้วทิ้งแม่งเลย
ทำไมแป๊บเดียวคนดูเยอะจัง เฮ้ย
ทำดีๆเขาออกสื่ออยู่นะ
อะไรก็ลุงอะไรก็ลุงโอ้โห200แล้วไอ้เฮอมา200กว่าแล้ว
ปกติพี่คนเดียวใช่ไหมครับพี่
มึงดูถูกกูเกินกูไม่ใช่ไลฟ์มึง
เอ้า
ไลฟ์มึงกี่คนไอ้เฮอ
30บอกเด้
30แล้วก็พี่คนเดียว และผม30เยอะเยอะกว่าพี่
ไลฟ์มึงกี่คนไอ้เฮอของกูนี่จะ300เลยเห็นไหม
เออต้องไลฟ์ไป
ก็มีเฮอไงถ้าไม่มีเฮอพี่
มัน ต้องไลฟ์นี่อย่างเดียวเลยนะ YouTube ถึงคนเยอะ
YouTube ใช่ YouTube ฐาน YouTube มันมีอยู่แล้วไง
ไลฟ์ Facebook คนไม่ค่อยดูแปลกมากเลย
และ YouTube ผมเฮอพันกว่า
ทั้งที่ คนตามก็เป็นหมื่นนะแม่งเปิดมาคนไม่ค่อย
กินกระท่อมไหมฝุ่น กระท่อมคืออะไร
ไม่รู้ดิ
กระท่อมมันเป็นยังไงกระท่อมเนี่ย
ก็แต่คล้ายๆใบมะม่วง
รู้จักอ่ะ
ฮะ
เคี้ยวเพื่ออะไรเขาเคี้ยวเพื่ออะไรกับใบกระท่อมอ่ะ
ไม่ สุขภาพ เอาเห็นเขาบอกมาอย่างนี้ไม่รู้จริงป่ะ
ไอ้ ไอ้พอง ไอ้พองเคี้ยว เกี่ยวกับสุขภาพสวัสดี300คนครับ มาดูเฮอครับผม
เดี๋ยวแชร์ให้เดี๋ยวแชร์ให้
มาดูเฮอมาดูเฮอ วันนี้มา collab กันคราวที่แล้วเมื่อประมาณ 3-4 อาทิตย์ที่แล้ว 2-3 อาทิตย์ที่แล้วก็ผมไป collab
เดือนแล้วนี่ไม่ใช่เหรอพี่
เดือนหนึ่งแล้ว ก็3อาทิตย์แหละ3อาทิตย์4 อาทิตย์
เดือนหนึ่งมี4 อาทิตย์
ใช่
เออ
ก็เนี่ยก็พูดถูกแล้วไง 3-4 อาทิตย์ไง
เออ
แต่พี่บอกว่า3 อาทิตย์
อ่ะ
แต่พี่ไม่พูดว่า4 อาทิตย์
ก็4 อาทิตย์แล้วนะครับที่ไป collab กับช่องน้องเฮอ นะครับไป collab มาก็ ยอดคนดูไม่ถึงแสนครับ
80,000จ้า
80,000เอ้ยเดี๋ยวก็ถึง
เดี๋ยวก็ถึง
ใช้เวลาหน่อย
คนละกลุ่มจริงนะ
ใช้เวลาหน่อยใช้เวลาหน่อยเขาบอกงูเขียวเข้มครับผม สวัสดีครับพี่แจ็คแป๊บโพไม่ใช่ครับอันนี้เฮอริเคนกับแป้งฝุ่นนะครับ ค้างชื่อประยุทธ์หน่อยครับ สวัสดี300อาจจะ400คนแล้วนะครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเฮอแชร์ไปตอนนี้จะ400ถ้าเฮอแชร์ไปจะเป็นเท่าไหร่
คิดถึงทุกคนนะฮะ นี่มาพูดคุย
200
<laughs> ตอนนี้400กลายเป็น430ไอ้เหี้ย
แชร์นะ
โอ้โห เป็นไงเฮอริเคน
นี่
เนี่ย
ก็เห็นไม่ได้อ่ะ
ก็ กูจะไม่มองได้ไงกับคนน่ารักขนาดเนี้ย ก็ดูดิ เนี่ยมีแต่อย่างเงี้ย
เขาคล้ายๆลิงนะ
มีแต่อย่างเงี้ย ลิงเหี้ยมึงอย่าพูดดังเหี้ยลิงเหี้ยเลย
คล้ายๆลิง
เหี้ยอะไรขาวขนาดนั้นมึงบ้ามั้ง
ไม่ถามล่ะ
ลิงอะไร
ลิงจักจักรักจริงๆ
ไหน โอ้ยลิงจักจ๋ากลักจริงๆ
มาแล้วเฮอแชร์ไปแล้ว
อ้าวมาแล้ว400กว่าคนแล้วครับแป๊บเดียวนะครับก็มาฝากข่าวสารนะครับวันนี้เฮอริเคนมา collab กับแป้งฝุ่นดูดิว่าจะฮาแค่ไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยช่องแป้งฝุ่นนะฮะ นะครับหรือแล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับน้องเฮออยู่แล้วนะฮะเฮอริ
ก็ขายช่อง
ก็
เคนชิงร้อย Channel
ช่วยติดตามด้วย channel ช่วยติดตามด้วยนะครับ
นะครับก็ไล่ๆกันนะคนติดตามคุณกับผมเนี่ยคุณเฮอริเคน
ของเธอ200,000 กว่า
ใช่ครับ
ของแป้งฝุ่น300,000 กว่า ใช่ไหม
3 ไหนใกล้ 3
4
ห่างกัน20,000 30,000
FC ห่างกันเนอะ
20,000
อุ้ยโทษพี่
โทษ โทษแล้วโทษแล้ว
หมดเลย หมดเลย
เมื่อกี้แผ่นดินไหว
สวัสดีครับลุงโทนี่ สวัสดีครับ
ใครโทนี่พี่ไป collab กับคนโทนี่เหรอ
ยังไม่ได้ไป collab มีโอกาสก็ไปมีคนขอเยอะด้วยแป้งฝุ่นแกล้งเฮอริเคนอยากดูน้องเฮอร้องไห้อ๋อไม่หรอกครับอันนั้นไปดูในรายการชิงร้อย
ถึงร้อยดีกว่า ไม่สนุกกว่าเยอะ
ตบเฮอให้โอ้โหจะไปตบน้องเขาทำไมมึงนี่นะ
เธอปวดหัวอยู่เนาะเธอเป็นไข้เฉียบพลันไม่รู้หรอ
เนี่ยมันอุ่น โตนอุ่น ไม่ค่อยสบาย พี่แป้งฝุ่นทำหน้าป่วยหน่อยครับ ใครที่ได้ดูเราสองคนนะครับก็จะมีคลิปที่ คนดูเยอะมากที่สุดก็ตอนที่เป็นหมอ น้องเฮอไปศัลยกรรม
หมอ แล้วพี่ก็เป่าอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็ เป่าลม
เป่าลมกลิ่นพี่แบบว่าเหม็นกระสบอีกอะพูดได้คำเดียวอะ
<laughs>
เหม็นกระสบ
เหม็นกระสบเหม็นกระสบ เออ เออตบพี่ฝุ่นก็ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เฮ้อไม่ข้ามรุ่นเนาะ
ไม่ได้ครับเราไม่ได้ เราอย่ามาก้าวร้าวเล่นก้าวร้าวไม่ได้น้องน่ารักเราอย่าก้าวร้าวนะครับ
เราไม่ก้าวแล้ว เราไม่ก้าวร้าวกัน
500 คนแล้วน้องเฮอริเคนเขาแชร์แล้ว เข้ามาอีก30 กว่าคนเฮอริเคน
500แล้ว
เฮอริเคนครับแรปให้ฟังหน่อยหนูแนนเขาบอกแรปให้ฟังหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เสียงอะไร
อันนี้ beatbox
beatbox beatbox beatbox เลย
แรปเรื่องผีดิ
ฮะ
ผี
อ๋อผี ผีมันเริ่มว่าอะไรนะพ่อ
ตามเหี้ยเลยพ่อมึง
อ๋อเพราะว่าผีไม่มีในโลกแล้วมันอยู่ตรงไหนดวงจันทร์หรือไงหรือดาวอังคารทางไกลโพ้นเขาก็ว่าผิดผีผิดผีเลยผีผีมันมีมากมายผีตายทั้งเฮ้ยเขาไม่ต้อง beatbox เหรอว่าร้องเปล่าๆเลยก่อนไหม พี่ร้องไม่เข้าอ่ะ
เอาก็ร้องอยู่นี่ก็มึงก็กูจะอ่ะทำไม
นี่พี่ต้องอย่างนี้ดิ
อ่ะ กูติดไข้มึงแน่เลยไอ้เฮอ
ฮะ
ติดไข้มึงอ่ะมา3 4
เขาว่าผีไม่มีในโลกแล้วมันอยู่ตรงไหนดวงจันทร์หรือไงหรือดาวอังคารทางไกลพ้องเขาก็ว่าผิดผีผิดผีเลยผิดผิดผีมันมีมากมายผีตายทั้งกลมผีลมบ้าหมูผีกระจูผีกาผีให้กำลังใจรู้ไหมอะไรมันคือผี
อีผีหลอก
ผีปอบ
ผีปอบ
ผีให้กำลังใจ
ไอ้เหี้ยเหนื่อยว่ะ เหนื่อยว่ะ FC ครับ FC ครับขอบคุณครับ
beatbox พี่ต้อง beatbox ได้ยาวๆ
อ่า
การ beatbox เนี่ยพี่ต้องทำความหายใจก่อน
ทำความหายใจก่อนนะ
พี่ต้องกั้นหายใจ30 วิ อ่ะพี่ลองกั้นดู
ตายดิ
ไม่พี่ต้องสูดลมเข้าหายใจ30ถอดลมหายใจอีก30แล้วทำอย่างนี้ทุกวัน
เฮอ ริเคนเมื่อวานนี้เป็นหาหมอเหรอ
ใช่โดนฉีกตูดด้วยยังไม่เจ็บเลย
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นไข้เฉียบพลัน
อ๋อไปแล้วไปโรงพยาบาลแล้วเจอไหม
หืม
ไปโรงพยาบาลแล้วเจอไหม
เจออะไรอ่ะ เจอหมอ
เออ
แล้วก็เจอพยาบาล พี่ถามว่าไปโรงพยาบาลเจอไหมก็บอกอยู่เนี่ยเจอหมอเจอพยาบาล
ไม่ใช่มึงต้องพูดว่ามึงไม่เจอโรค
อ๋ออ๋อ
เออ
ตัวร้อนประมาณ37.9
อ๋ออุณหภูมิใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้ความเย็น
อ๋อ
อุณหภูมิ48 องศา
อืมใช่แล้วก็แล้ว อย่าง ไอหาหมอเนี่ย เขาต้องให้ยาอะไรมากิน
ยาแก้ปวดหัว
เหรอแล้วปวดหัวอยู่ใช่ไหม
ปวด แต่วันนี้ลืมเอายามาก็เลยพี่ฝุ่นก็เลยซื้อให้เลยใช่ไหม
นะครับ ตื่นนอนยังครับปวดหัวยามเช้าครับผมผู้ใหญ่เป้บอกปวดหัวยามเช้าครับ ก็ต้องปวดหัวอย่างนี้ครับก็ฝากด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ แต่ละคนนะครับน้องเฮอก็ตอนนี้ไม่สบาย
ไม่สบาย
มึงเป็นโควิดป่ะเนี่ย
ไม่ตรวจแล้วฮะเคยยังตรวจเลือดมาเลย
ตรวจเลือดเหรอ
ตรวจใช่ถ้าตรวจตัวเลือดหมอเขาบอกยังว่าเธอเป็นอะไร
ตรวจหมดเลยเหรอ
สุขภาพหมดเลย
สรุปหมอเขาบอกว่าเป็นอะไร
เออ
ภาพดีกว่า
เขาบอก
ฮะ
สรุปหมอเขาบอกว่าเธอเป็นอะไร
ไม่รู้อ่ะยังไม่รู้ตอนเย็นอ่ะรู้
สวัสดีพี่แจ็คครับบอกว่าหล่อจัง เคนน้อยเขาบอกเคนน้อยเฮอริเคนน้อย
เขียนน้อยน้อยลีลาปะ
ไม่ใช่ครับอันนี้เฮอริเคนน้อย ปลาอะไรโง่ที่สุดครับเฮอริเคน
ปลาอะไรง่ายที่สุด
ปลาอะไรโง่ที่สุด
ปลา ไม่รู้ดิ
ปลาอะไร
ปลา ยอยักษ์ ปลายอยักษ์นะ พูดได้คำเดียวปลายอยักษ์
อะไรอ่ะ
เย็น
ใจเย็นนิดนี่ ปลาอะไรปลายอยักษ์มึง
เอา
เออมึงก็เออไปปลาอะไร
ก็ ไป ลองเราเอาแล้วกันปลายอยักษ์
เออ
สอบตก
ปลาอะไรปลาตบตกป่ะที่โง่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ปลายอยักษ์ปลาอะไรเรา
อยู่ประเทศไทยเราเนี่ยแหละ
<laughs> อ๋อ
กำลังประท้วงอยู่
อ๋อมันบวกด้วยนะ ไม่เกี่ยวอะไรเฮียกูไม่ได้อยู่ในไลฟ์นี่แหละอย่าพูด
ไม่ใช่ปลาสอบตก
อ๋อปลาตบตก
ปลาสอบตกมันเนี่ย
เออ
เหมือนมาโดนครูตีแล้วก็โดนเพื่อนประท้วงโดนจนปวดหัวมันจะพูดงี้
เอา อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเครู้เรื่อง
ทุกคนพี่แป้งฝุ่นก็คิดไปไกลแล้วอะ
รู้เรื่อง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 
เดี๋ยวก็ซวยกันหรอก
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
เคเปล่า
อันนี้กูไม่พูดนะ
แล้วแต่นะ บาสบิบาสบิ
เมาคีล่าสัตว์ดูหน่อยอันนี้ของลงโทษนะครับเดี๋ยวเรารอ รอน้อง ที่มาร่วมถ่ายด้วยอีกหนึ่งคน พี่แป้งฝุ่นใช้เสียงลุงร้องเพลงข้าวไม่มีอะไรนะ
นาข้าวปะ
ข้าวไม่มีขาย ให้ฟังหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี500กว่าคนด้วยนะครับก็ฝากติดตามด้วยวันนี้น้องเฮอริเคนมา collab กับแป้งฝุ่น
ใช่นี่
ที่ช่องแป้งฝุ่นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะมี
อันนี้พี่
เกมอะไรให้เล่นฮาๆเยอะแยะมากมาย
ใช่
วันนี้เดี๋ยวจะเจอกันแน่นอนนะครับ
ครับ
ว่าจะคุยเรื่องอะไรกัน นะครับ ถ่ายรายการอะไรครับรายการของแป้งฝุ่นครับ
เฮอริเคนชิงร้อย Channel ครับ
อืม
แล้วพี่ไป collab กับเพอใช่ไหม
อืม
ส่วนรอบนี้เราก็จะมา collab ให้พี่แป้งฝุ่นบ้าง
อืมมึงเฮ้ยมึง collab แล้ว
ฮะ
มึง collab แล้ว
ฝากเพลงด้วยฝากเพลงด้วย
เออเอาปล่อยยัง
ยัง
ปล่อยวันไหน
รอรอพี่หม่ำ
ต้อง รอพี่หม่ำก่อน
รอ อ๋อรอพี่หม่ำมาถ่าย music ให้
ถ่าย music ให้ก่อน
อ่ารอทางข้างค่ายบังไฟเพลย์
ใช่
อืม คืนตัวอุ่นมากเนี่ย
อันนี้บาซาบิ อันนี้บาซาบิพี่ปลอมมั้ยเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นบาซาบิจริงใช่ปะ
ใช่ ก็ถ้าโดนทำโทษก็ป้าย
ป้าตา
ใบตา
พี่ลองสักนิดไหม เอาไหม สักนิดไหม
อ่ะ
สักนิดไหม
ไม่ได้
ได้
อะไรนะ
เชื่อดิได้
อ่ะ
สักนิด
เดี๋ยวที่
เธอจะเอาทางให้พี่
มึงจะทาอะไร
อ่ะ
จะป้ายอะไร
ไม่ลองชิมก่อนว่ามันของจริงไหม
ของจริงดิ
พี่ก็ต้องชิม
มึงกินป่ะมึงเคยกินป่ะวาซาบิอ่ะ
เคย
อ่ะใครแพ้ ใครแพ้กินไอ้นี่หนึ่ง
ประมาณนั้น
เออบางชุบนะ
เอายิงฉุบ
ใครแพ้
เออ
เออกินป้ายนิ้วหนึ่งนะ
อืม
เออแล้วก็ต้องทำหน้านิ่งๆนะ อ่า
ได้
เตรียมอ้วก
ฮะ
น้ำเลย
<laughs>
อันนี้เลย
เตรียมอ้วก
ไล่ไล่ไข้ไล่ไข้มา
หนึ่งสองชุบ
ไล่ไข้มาหน่อย
ยิงชุบ
<laughs>
<laughs> เอานิดเดียวพี่บอก
ไม่ได้
ตอนนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้แล้วมึงก็เอานิ้วออก
เออพี่ก็บีบเยอะเอาไว้เป็นลงโทษบ้าง
เอานิ้วออก
พอพอ พอได้แล้วพอ
อ่า
โอ้โห
เออขนาดเนี้ยอ่า
นี่นะวาซาบิ
อ่าเด้อ
วาซาบิของจริงนะ
อืม
นี่นะ พร้อมนะ
อืมอืมอืม
พี่ไม่กินเหรอ
อะไรก็กูชนะกูจะมากินอะไรแล้ว
เอามัน
บ้าเปล่า
เพราะว่าน่าใจนี่นะ
กูชนะกูจะมากินอะไรล่ะ
เอบาซาบินี่มันทำมาจากอะไร
วาซาบิมันเป็นเหมือน ต้นขิงอะ แล้วก็เขาขูดเอา
อ๋อขูดเอา
มันอ่ะใช่ แล้วก็ขูดแล้วก็ผสมอ่ะ
โอ้โห
เออ อันนี้ อันนี้เผ็ดอยู่
เผ็ดจริง อันนี้นิดเดียวเนี่ยยังเผ็ดเลยอ่ะ
เอา
กินเลยกิน
เออ เออ
พร้อมนะ
เรื่องหายไข้
อ่ะไล่ไข้อะมึงไล่ไข้ดีจริงไล่ไข้ดีมันออก
ใช่เหรอ
เหมือนลมมันออกอ่ะ
เข้ามาจากไหนวะเนี่ย
เร็วเขารอดูอยู่
อืม เอาเร็ว 500กว่าแล้ว
พร้อมนะหนึ่งสอง
เออ
เขาขอ600เขาขอ
ไอ้เหี้ย
เดียวเอง
เอา
อ่ะ
เออ
รูปเลยเพิ่ม
เออ กลืนต้องกลืนนะอย่าอมลง อมไปนะ อมไม่ได้ครับเอ้ย 600นะ600จริงๆเลย
โอ้โห
โอ้โห
ไว้ก็ได้อยู่มันก็ไม่ค่อยเผ็ดหร้อก
เอ ย ไอเฮอมันกินไอเฮอมันกินเผ็ดนะ
ก็ได้ มันก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮอกินเผ็ดเพราะว่าอยู่กับพี่ๆในชิงร้อยเนี่ยโอ้โหเขาทำอะไรแบบ โคตรเผ็ดเลยนะพี่หม่ำตำส้มตำอย่างเงี้ย
ตำส้มตำเธอเห็นเธอนับพริกอยู่100 กว่าเม็ดอ่ะ
โอ้โหดูเลยเราก็ต้องกินกันอะ
อืม
โอ้โหก็ต้องกินกันอะ
จริง ส้มตำไม่ไม่มีเส้นมะละกอเลย ความจริง
นะฮะ
อันที่เราจะได้เห็นเส้นตำ เส้น
มะละกอ
เส้นมะละกอสัก20 เส้นอ่ะ
ไม่มี
แต่เธอเห็นทุกวัน ช่วงนี้ ไอ
เออ
เส้นมะละกอเขาเห็นมีแค่ไม่กี่เส้นอ่ะ
นอกนั้นล่ะ
โนนัทพริกล้วน
<laughs> สงสารพี่แป้งสงสารน้องพี่แป้งฝุ่น ครับผม สงสารไม่ได้ครับเขาแพ้ครับเขาแพ้เขาก็ต้องกินแต่เดี๋ยวบทลงโทษเนี่ย
ๆโอเค ใช่เป็นบทลงโทษ
บทลงโทษเนี่ยอยู่ในคลิปนะฮะ อยู่ในคลิปของแป้งฝุ่นนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ ในช่องแล้วก็ฝากติดตามช่องน้องเฮอด้วยนะครับ600คนที่เข้ามาดูเนี่ยนะฮะขอบคุณมากๆก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนบอกว่าอยากให้มา collab กันอยากให้เจอกันอีกนะครับนะฮะเจอกันทีไรเนี่ยบรรลัยกันทุกที
เออสงสารเลยอะสงสาร
ใช่
นะครับ
กล้องเลย
แต่กินแสบท้องเลยอ่ะ
อะไร
แสบท้องเนี่ย
ตัวนี้ไม่น่าใส่ไหวมันเล็กเกิน
แสบท้อง
<laughs>
โอ้โห
เออ
แสบท้อง
เฮ
นี่
อไม่ไปเรียนหนังสือเหรอ
ไข้ขึ้นแล้วไข้แล้วมาแล้ว
ไอ้คือถือนี่เป็นหลัก
การมาแล้ว
ถือได้เป็นหลัก
ตัวอุ่นมากเลย
แต่อะแดปเตอร์ต้องใช้ของแท้นะถ้าใช้ของปลอมแม่งพัง
ตัวเขาอุ่นเหมาะ
เออ
อืม
คุยไป
คุยไป
ขายช่องเยอะ อย่างน้อยเพิ่มไลฟ์ทีเพิ่มยอด sub สัก 10 คนก็ยังดี
อืม มา
ช่วยไปเจ็ดติดตามหน่อยนะ
เออ
เพราะช่วงนี้ ยอดวิวคนดูแล้วก็ยอดติดตามไม่ค่อยมีเลย
อืมพ่อมึงก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกอ่ะ
ที่คนเทก็ไม่ออกไปถ่ายอะไรมันก็ ถ่ายไปมั่วซั่วพูดได้คำเดียว
<laughs> สวัสดีตั้มฮาร้านด้วยเขาบอกว่า เธอตบหัวพี่แป้งทีนึง <laughs> เออ
แต่ว่าพี่น่าจะทำเราน่าจะทำไอ้นี่นะพี่
ทำอะไร
น่าจะทำแบบว่าทำคอนเทนต์ด้วยเห็นคนทำมาเยอะแล้ว
อืม
เห็นพี่
เราไปปั่นบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราสองคนเราไปปั่นบ้างดีกว่าเดี๋ยวไปปั่นตลาดเลียบด่วนดีกว่า
ไม่
เราแต่ง เราจะแต่งเป็นอะไรดีเราแต่งเป็น
เราไปปั่นเราไปถ่ายไกลๆไม่
เธอไปยืนเปิดหมวกเลยเหรอ
เออยืนเปิดหมวกเนี่ยสวัสดี300คนครับคนดูลดลงแล้วนะครับ
เพราะว่าเหมือนเธอกินวาซาบิที ยอดวิวจะเพิ่มขึ้นเหมือนคันเร่งมันแบบ ใครอยากให้พี่แป้งฝุ่นกิน
เออ
วาซาบิบ้างคอมเมนต์มา
ซื้อกล้องมาแทนเลยฮอตชูอะ
เอา เงียบทำไมอ่ะ
ฮะ
เงียบทำไมอ่ะ
รอคนคอมเมนต์ไง
เหรอ
อ่ะถ้าใครอยากให้พี่แป้งฝุ่นกินบาสบิกด1
มีถามมาว่าเฮอเรียนอยู่ชั้นไหน
ชั้นบนอยู่ชั้นห้า ถ่ายก่อนสิ อยู่ชั้น5อยู่ป.6 ครับ
เออ
สายไหมอยู่โรงเรียนสายไหมทัศนารมณ์อนุสรณ์
อืม
อยู่ใต้เหรออยู่ใต้ เหรอ
หืม
แหล่งใต้
แหล่งได้นี่
แหล่งใต้แหล่งใต้
พูด พี่พูดได้ไหม
พูดใต้ได้
ได้
ใต้ได้อยู่
เป็นคนดีแน่นี่
มันก็ กึ่งก้นน่ะ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูออกมาสุพรรณว่ะ
ผม
พวกเอ้า ก้น ก้นไหนอ่ะ
ผมเป็นคนหลังส่วน
อ๋อหลังส่วน
จุ่มบอส
อ๋อหลังส่วนนะ
หลังสวนชุมพร
ส่วน หลังส่วนเหรอ
ถามว่าหลังสวนชุมพรเหรอ
หลังส่วนเหรอ แล้ว เป็นคนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนหลังส่วน
หลังสวนชุมพรเหรอ
เออ ทำส่วนเหรอ ทำส่วนนะ หลังส่วนนะ
หลังส่วน
เออ
เป็นคนหลังส่วน
ก็หลังส่วนนะ
เป็นคน
เออเอา มีความสุขมีความสุขนะ
พี่ไม่ถามเลย
เออ
พี่ไม่ถามเอาเคยบ้างเหรอ พี่จะถามว่าเป็นคนหลังส่วนชุมพร
เอา อ๋อ เอาไม่เอาไม่ น้องเบ้าเอาไม่พี่เบ้าเอาไม่
เอาไง บีเบ้า
เอาไม่ น้องเบ้าเอาไม่
ผมบีพี่เป็นคนที่ไหนนี่
พี่นะพี่เป็นคนตาย
คนที่ไหน
พี่เป็นคนตาย
คนที่ไหน
พี่เป็นคนนคร
นครปฐม
<laughs> มึงก็ดักกูอ่ะไอ้ มึงต้องถามนครศรีธรรมราชเหรอ มึงกูต้องถาม มึงต้องถามกูนครศรีธรรมราชเหรอไอ้หัวดอ เขาบอกหัวดอ เออ มึง
ผมเป็นคนหลังสวน
เออมึงเอ้าพี่เป็นคนนครไอ้น้องเบ้าเป็นคนไหน
เป็นคนหลังสวน
เป็นคนหลังสวน
เออ
เออ
พี่เป็นคนที่ไหน
พี่เป็นคนน่ะ พี่ก็อยู่หน้าสวน พี่อยู่หน้าสวน
พี่ไปทำ
น้องเบ้าอยู่หลังสวน
อยู่หลังสวน
พี่อยู่หน้าสวน
ไม่ถามเหรอ
ไม่อะแล้วไม่ใช่มึงต้องเล่นยังไงอะ
พี่ถามว่าลังสวนชุมพร
แล้วมึงต้องตอบว่า
ลังสวนจตุจักร
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คือล็อกของมัน
เออล็อกออกมา เออต้องตอบพี่บ้างอะ
อะไร
เออต้องตอบพี่บ้างอะ
ก็คือก็พี่อยู่หน้าสวน อ๋อ
นะฮะ
มึงก็บอกว่าหน้าสวนชุมพรเอ้ย หน้าสวนชุมพร เออ พี่ก็จะบอกว่า ใช่หน้าสวนชุมพร
พี่เป็นคนที่ไหน
พี่เป็นคนนคร
โอ้ นคร
ไม่ใช่ กูต้องถามมึงก่อน
เอ อพี่ถามเพื่อนว่า
เออ พี่เป็นคนนครอ่ะเอ้ยพี่เป็นคนหน้าสวน
หลาส่วนโอเค
เออ
เป็นคนหลาส่วน
เออพี่เป็นคนหน้าสวน
โอ้โอ้ เป็นคนหนาส่วนใช่ไหม
หน้าสวนอ่ะ
เออผม เป็นคนหลังส่วน
อ๋อหลังสวนนะ
หลังส่วน
หลังสวนมีอะไร หลังสวนเนี่ยต้นมะพร้าวใหญ่ ใช่ไหม
อะไร
อยู่ใต้ต้นมะพร้าวใหญ่ใช่ไหม
หลังสวนชุมพร
บ้านน้องมีต้นมะพร้าวใช่ไหม
ต้นมะม่วงนี่
เนาะต้นมะม่วง อ๋ออยู่ ใกล้บ้าน แบตหมดแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว ชัดเจนผีล่วง นอนไหมอ่ะ น้องเฮอฝากช่องหน่อยเร็วจะไปแล้ว
ก็ ช่วยเธอติดตามช่องหน่อยนะครับแล้วก็
ต้องอะไรล่ะ
ช่อง เฮอริเคนชิงร้อย Channel นะครับแล้วก็
อืม
ช่วยไปติดตามกันหน่อยแล้วก็ช่วย พากันดูคลิปให้ยอดวิวมันเพิ่มขึ้นหน่อยนะเพราะว่า
ที่ละลายแล้ว
พี่ต้องเอาไปแช่เย็น
ไม่ต้องแช่ไม่ได้มันจะไม่เละเด็
อย่างนี้แหละเวลามันจะได้เละๆ
ฮะแล้วก็ เดี๋ยวรอเพลงเธอด้วยนะครับตอนนี้รอ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ insert ใช่ปะ
อืม
นะครับ ส่วนแล้วก็ติดตามช่องพี่
แป้งฝุ่น
ชิงร้อย
ใช่ เข้าไปติดตามนะครับกด Subscribe ให้เราสองช่องด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
ใช
จะได้สร้างสรรค์งานดีๆออกมาให้กับคุณผู้ชมได้ดูกัน
่ จะได้ดู หาอะไรให้มันตื่นเต้นตื่นเต้นให้มันให้ทุกคนมาดู
ใช่ครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับก็ฝากติดตามนะครับมีคลิปเร็วๆนี้นะครับเราสองคน collab กันนะครับฮาขนาดไหนเดี๋ยวไปดูในคลิปกัน วันนี้ไปก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย